อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซล่าเซลล์จังหวัดเลยเนาะ อ่า กับร้าน โต้งเติ้ลจังหวัดเลยนะครับหรือร้าน เอ็ม ที Solar Center จังหวัดเลย ก็วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอภูหลวงนะครับ พร้อมทีมงานทีมงานก็หนึ่งคน คนเดียว ไปกันแต่ละทีก็สองคน ไม่มีคนทำช่วย ก็คือติดตั้งเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ่าตอนนี้ก็เวลา เวลาสิบโมงครึ่งนะครับสิบโมงครึ่ง สิบโมงเช้า ก็ได้เดินทางมาติดปั๊มสองระบบ ไม่ใช่สองระบบเป็นปั๊ม สองชุด อ่า ชุดนี้เต็มระบบก็คือใช้สองแรง แต่ใช้แผงแค่สี่แผงแผงนี้ผมเลือกใช้เป็นสี่ร้อยหกสิบวัตต์เลย นี่ สี่ร้อยหกสิบวัตต์ mono half cell เดี๋ยวเราดูแผงกันก่อนก็ได้ผมใช้แค่สี่แผงนะครับผมขับปั๊มสองแรงสองตัว ก็สลับกันทำงานกัน อ่านี่เก้า busbar เก้า busbar อ่า นี่เลย ใช้ตัวล็อก ให้ล็อกแผงให้สวยๆ อ่าทำใหม่แล้วปรับปรุงปรับปรุงตัวใหม่ <laughs> ปรับปรุงตัวใหม่ แต่ก่อนยิงยิงยิงน็อตใต้แผงตอนนี้ปรับมาเป็น ตัว mid clamp แล้วก็ end clamp แล้ว อ่าใช้ clamp ยึดแล้วตัวนี้กำลังลองหอยโข่งอยู่นะครับหอยโข่งสามนิ้วตัวนี้เป็นสามนิ้ว ก็ทำสองระบบ อ่าเดี๋ยวดูที่น้ำหอยโข่งก่อนแล้วกัน สามนิ้วนะครับท่อออก นี่สี่แผงผมใช้แค่สี่แผงเพราะว่าด้วยว่าด้วยเรื่องพื้นที่แล้วก็ อ่างบประมาณอ่าว่าด้วยพื้นที่แล้วก็งบประมาณอันนี้ท่อออกสามนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางว่าพอใช้หรือเปล่าท่อออกสามนิ้ว นี่เลย ท่อออกสามนิ้วนะครับ เราอยู่กันที่อำเภอภูหลวงนะครับตอนนี้ ก็ ดูจากนี่ ดูจากนี่เดี๋ยวจะไปอัด อัด big gun อัดสปริงเกอร์ big gun อ่า เรามาดูที่ตู้ควบคุมกันดีกว่า เป็นปั๊มสองแรงนะครับทั้ง submerse ทั้งหอยโข่ง submerse จะอยู่ตรงนู้น submerse อยู่ตรงนู้นดึงดึงสายมาตรงนี้ ดึงสายมานี่ เข้ามานี่ อ่าสายเข้ามานี่เดี๋ยวเราไปดูหอยโข่งกัน อ่า หอยโข่งหนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับอ่าท่อออกสามนิ้ว โอเค ตัวนี้เดินเป็นระบบ อ่าคัดเอาหลังเตา อ่าสองตู้ สองตู้เรียงกันเลย ต่อแข้งกาว อ่าครบ ก็ตู้แรกก็เป็นหอยโข่งนะครับตอนนี้แรงดันหอยโข่ง ก็อยู่ที่ร้อยหกสิบเนาะจากแผงมาก็ถือว่า พอสมควรกระแสก็ เจ็ดจุดสาม แล้วแค่สิบโมงครึ่งนะครับตัวนี้แผงสี่ร้อยหกสิบวัตต์ อ่า วัตต์ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่ขับปั๊มนะครับ ส่วนรอบปั๊มก็อยู่ที่ สองพันสามร้อย อ่ารอบปั๊มอยู่ที่ สองพันสามร้อย เลย ตัวนี้ ลงตู้ประกอบให้เบ็ดเสร็จ วางระบบเดี๋ยวดู ดูการยึดแผงอ่ายึดแผงก็แบบนี้ นะครับ ทำใหม่แล้ว <laughs> ปรับปรุงตัวใหม่ <laughs> โอเคอันนี้ตู้หอยโข่งนะครับ อ่าตัวนี้ตู้ submerse ก็เดี๋ยวจะสลับการทำงานให้ดูกันเดี๋ยวดูการวางระบบข้างหลังก่อน นี่ผมวางระบบให้ สวยๆเก็บงานสวยๆนะครับ อ่าประมาณนี้ โอเคข้างหลังแผง ประมาณนี้เลยแผงสี่ร้อยหกสิบนะครับยี่ห้อโลเซน อ่า ไฟมาดีมากขอบอกไว้ก่อนเลยตัวนี้ แรง ใช้แค่สี่แผงแต่ว่าขับปั๊มสองแรงได้เลย ตัวนี้แค่สี่แผงนะครับ ดูน้ำ น้ำสามนิ้ว อ่าเดี๋ยวผมปิดแล้วจะพาไปดูตัว submerse กันโอเค อ่าตอนนี้ผมเปิดกล่อง submerse แล้วนะครับ อ่า ในรอบที่ สองพันเจ็ด นะครับ submerse ขับอยู่ที่ ห้าจุดสอง แอมป์ วัตต์ขับไป แปดร้อยเจ็ดสิบสอง วัตต์อ่า submerse จะต่ำกว่าเพราะว่าดูดน้ำลึกดูดน้ำลึกใบพัดการทำงานของใบพัดก็หนักหน่วงกว่า เวลาส่งน้ำขึ้นที่สูงแต่หอยโข่งก็จะกินน้อยหน่อย อ่าแต่ submerse ก็ รับประทานเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำกัน ผมพาไปดูน้ำที่ submerse กัน โอเค ไปดู submerse กัน บ่ออยู่นี่นะครับ submerse โอเค ก็ดึงสายมาก็ประมาณ ราวๆแปดสิบเก้าสิบเมตรอะหย่อนไปเจ็ดท่อน เจ็ดสี่ยี่แปดยี่แปดก็ดึงมาดึงมานี่ ดึงมานี่แกจะทำเสา ที่แกจะทำเสาขึ้นนะครับเสาขึ้นแล้วก็ดึงไปใส่ตัวแผงตัวนู่น อ่าโอเค เรามาดู submerse กัน submerse ก็ปล่อยลงสระแล้ว ต่อท่อลงสระแล้ว ออกสองนิ้วนะครับ submerse เห็นไหมน้อ ถอด ถอดไม่ได้ ก็ดูนี่ก็ได้ อ่ะ นี่เป็น submerse นะครับ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูตรง ตรงปากบ่อดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวพาไปดูตรงปากบ่ออ่าถึงแล้วนะครับ submerse submerse สองแรงนะครับตัวนี้ ที่อยู่ในในบ่อนี้ สองแรงสายก็เดินไปนู่นเลย นู่นแผงอยู่นู่นนะครับ ก็ประมาณเก้าสิบเมตรได้ตัวนี้ แปดสิบเก้าสิบเมตร อ่าตัวนี้หย่อนลึกไปที่เจ็ดท่อนนะครับท่อสองนิ้วเจ็ดท่อนใช้ submerse หนึ่งจุดห้าเอ้ยสองแรงพูดผิดขออภัยครับ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์อ่าสองแรง ก็ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งนะครับสิบโมงครึ่ง ก็เต็มท่อสองนิ้วเลยแบบนี้เลย อ่า นี่ เป็นงานเต็มระบบนะครับ ก็คือสองปั๊มในแผงเดียวกันในสี่แผง ใช้แค่สี่แผง อ่า เพราะผมใส่ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ให้เลย ประหยัดพื้นที่แล้วก็ประหยัดแผง อ่า ส่วนตัวปั๊มก็ใช้สองแรงให้ ว่ากำลังขับจะได้จะได้ดี อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่บ่อนะครับ การคำนวณระยะหย่อนแล้วก็ปริมาณน้ำในบ่อว่าเท่าไหร่ ถ้าเราใส่ไปเยอะเกิน มันก็ มันจะได้ปรับลดรอบลงถ้าน้ำออกไม่ทัน ก็ต้องเลือกให้ตรงตามบ่อ ต้องเวลาก่อนติดตั้งช่างที่ไปติดตั้งเนาะ อย่างจังหวัดอื่นก็ให้ถามว่า ว่าเจาะบ่อกี่เมตร หย่อนลึกกี่เมตร แล้วก็น้ำได้กี่คิวต่อชั่วโมง แล้วก็มาเลือกสเปคปั๊มกันในการหย่อนให้ลูกค้านะครับ อ่า โอเค ก็งานผมก็ประมาณนี้วันนี้ ก็ค่อนข้างไกล ดึงสายค่อนข้างไกล ก็ถามว่าแรงดันตกไหม สายไกลขนาดนี้ก็อาจจะมีตกบ้าง แต่ก็ สี่แผง สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ สี่แผงนี่ก็ถือว่าเอาอยู่ เอาอยู่เลย เพราะแผงอยู่ไกลมาก ดึงเป็นตัว L นะครับ ดึงจากนี่ ไปพักนี่ แล้วก็ดึงไปนู่น อ่า ระยะทางก็รวมๆหย่อนปั๊มแล้วก็ประมาณ เก้าสิบ เมตร อ่า เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับช่างที่ติดตั้ง อ่า คือผมไม่อยากให้เกิน หนึ่งร้อย เมตร สำหรับสาย วี ซี ที สามคูณสองจุดห้า อ่า อ่า ถ้าสายเบอร์สี่ก็อาจจะเกินได้นิดหน่อย แล้วแต่การเลือกใช้งานของบ่อ ว่าหย่อนเท่าไหร่ แล้วไปหาแผงใต้แผงเท่าไหร่ อ่า ต้องคำนวณในส่วนนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ นี่เลย ฟูจิเมืองไทย วิวดีมาก อ่า ฟูจิเมืองไทยนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอภูหลวง วันนี้ก็ ขอปิดคลิปเท่านี้แล้วกัน ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจ อ่าสำหรับงานโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ ก็ อ่าทักมาถามผมได้ ทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ผ่าน ไลน์ เบอร์โทรผมก็เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สอง เบอร์เดิมนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์เนาะ ถ้าเปลี่ยนเบอร์ไงก็จะแจ้งกันล่วงหน้า อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ค่อยสอบถามผมมาแล้วกัน โอเค ลาไปก่อนสวัสดีครับ